เขาบอกมีทีวีอยู่หนึ่งช่อง
อืม
บอกว่าการทำอิซิกุโบทำได้
อืม
ตกลงยังไงครับ
คือทีวีบอกหรือทีวีสอนไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญก็คือได้นำเอาตัวบทหลักฐานในการบอกในการสอนเนี่ยมาจากกุรอานและก็หะดีษหรือเปล่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ถ้าประเด็นสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องเดินไปด้วยกันในทางเนี่ยไม่ได้ถูกบอกไม่ได้ถูกสอนจากกุรอานและก็หะดีษถ้าอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้
ฮะ
เพราะได้เช็คดูแลผมเองเนี่ยเรียนกุลิยะหะดีษ นะครับเรียนในสาขาวิชาหะดีษโดยตรงไม่เจอนะครับว่าการทำอิซิกุโบเนี่ยมันมีในหลักการการปฏิบัติจากท่านนบีและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ในเมื่อไม่มีแล้วก็ขอยืนยันว่ามันไม่มีในเมื่อไม่มีแล้วช่องอื่นอีกกี่ช่องจะมาบอกมันไม่ใช่สาระสำคัญ
ฮะ
สาระสำคัญก็คือเขามาบอกเนี่ยเอากุรอานหะดีษมาเป็นตัวบทหลักฐานหรือเปล่านะครับก็ขอยืนยันว่าไม่มีตัวบทหลักฐานจากกุรอานและก็หะดีษนะครับ
ครับ